อันใด จิตใจแล้วมีความอุปทานหมั่นหมาย มากๆมันหันดาเฮาสิโศกหลาย มันหันเฮาสิทุกข์หลาย มันหันเฮาสิยากหลาย มันหันหาบนเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด มันเฮาหักบนไหนนั่นแท่งบนไหนหลาย ห่วงบนไหนมากๆหันนั่นเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ให้พยายามแก้ถึงว่าได้มีชีวิตอยู่ปีเอามาอ่านมึงเรื่อยๆเอามาอ่านมาแก้มาแปลเบิ้งมาแปลเบิ้ง อันใดเมื่อเรายังอยู่น้ำกันนั่น อีกมือหนึ่งมันสิจากกัน อย่าอยู่ซื่อๆ ให้ภาวนา ให้เอาความแยกความแบ่งความจากความพัดพากกันมาพิจารณาในปัจจุบันนี้ จนให้มันชำนิชำนาญ จนให้มันเห็นว่าเป็นธรรมชาติหรือเป็นธรรมดาของมัน เนี่ยมันสิเกิดห่วงเกิดอะไร ก็ให้มีปัญญารู้เท่าความห่วงความอะไรอันนั้น นี่ว่าตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ นั่น ถ้าเรามานึกได้อย่างนี้คิดได้อย่างนี้ ปัญญาเฮาสิเกิด แต่ว่าคนเล่าว่าอยากพิจารณา ความทุกข์เกิดเมื่อไรนั่นแล้ว ปัญญาเกิดเมื่อนั้นแล้ว ขันมาพิจารณาเลย ความสุขเกิดบนไหน หันแล้วปัญญาเกิดบนหันแล้ว ความดีเกิดบนไหนกับปัญญาเกิดบนหัน ความทุกข์เกิดอยู่บนไหนกับปัญญาเกิดอยู่หัน ขันรู้เท่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว มันก็รู้ธรรมะขันดูธรรมะมันก็ดูแจ้งโลก ขันดูแจ้งโลกก็ดูธรรมะ ความเป็นจริงคนเฮานั่น ขันบ่ชอบใจแต่บ่อยากคิดเด้บ่อยากเบิ่งเด้ขันสั่งน่ะ ขันสั่งคนก็บ่อยากเห็นหอดหนามพุ่นน่ะ บ่อยากไปใกล้ บ่อยากเบิ่งหอดเฮือนมันพุ่นไปทางนั้นหอดหมามันมากก็บ่อยากเบิ่งนี่ใจมันสร้างหลาย อันนั้นคือคนชั่ว อันนั้นคือคนโง่ ขันมันได้สอบใจดีใจถูกใจแห้งไปละบนหัน มันมวน อันนั้นก็คือคนโง่คือกัน แล้วมันพ่อพันกันตัว ไปว่าสิพ่อคนไหน มันพ่อพันกันหันแล้ว พ่อพันหนามือหลังมือหันแล้ว กันชิกขึ้นกันหนามือมันกระบังหลังมือบ่ไหว ขันงุ้มลงหนามือมันหลังมือกระบังหนามือบ่ไหว ทุกบังทุกทุกบังทุกทิศบังถูกถูกบังทิศมันอยู่จังสั่นแล้ว คนรู้บ่ตัวถึง แล้วให้ทำมันใช้ให้มันแล้วจะเมื่อนี้ แต่เมื่อแล้วมีชีวิตอยู่นี่ ทำให้มันแล้วแบ่งซะอันนั้นเป็นอย่างสั่นอันนั้นเป็นสีแบ่งมันซะให้มันแล้ว ให้มันสบายเฮา ถึงข้าวมันมาถึงก็ยกให้มันโดดออกเว้ยแบ่งไว้แล้ว ยกเป็นส่วนเป็นส่วนแต่เดียวนี้ ยกไว้มันปันมันแบ่ง จึงว่าพระพุทธเจ้าคนให้สอนนั่นแหละ เจสาโลมานาคาทันตาตาโจให้แบ่งบ่ไว้ได้มาก คนบ่หูจักแบ่งเอาแต่ร่วมบ่ไว้บ่ได้แยกออกจากเทื่อน่ะนี่เฮาบ่ทันได้จากกันจักเทื่อนี่ระวังบ่ไว้เฮ็ดบ่ไว้ เราบ่ไว้ได้มากบนบ่ไว้ท่องบ่ไว้เพ่งบ่ไว้ชี้หน้าไว้จะเดินให้มันมากๆจะเดินอนิจจังจะเดินทุกขังจะเดินอนัตตาจะเดินบ่ไว้ แม่นจังไดมันก็บ่ฟังดอกเขาเราจะเดินบ่ไว้ก็เป็นแบ่งไว้ซะ ฟันเป็นส่วนไว้ เป็นแท้ๆพอไม่ออกเข้าเป็น แบ่งไว้ให้มันหูในปัจจุบันนี่เฮ็ดไว้ซะ นั่น นี่คือความหูเหนือโลก ความหูคนนั้นมันติดโลก ขันวันนี้มันก็สิปวดว่าจะโลกกันละ อันนี้มาทำลายโลกพี่หน้านอกโลกได้มันอยู่นอกโลก ให้มันอยู่เหนือโลก ทั้งๆเขาอยู่ในโลกนี่ละแต่ความเห็นให้อยู่เหนือโลกนั่น สร้างความชั่วสร้างความดี ละความชั่วเลยมาปฏิบัติความดี เมื่อไหร่ความดีเนี่ยเป็นต้นยสิอยู่ใต้ความดีให้อยู่เหนือความดี ขันอยู่ใต้ความดีมันก็เป็นถาดของความดียากอยู่แล้วมันนี่ก็ดี น้ำตาบ่ทันเบิดดอกขันนั่งอยู่ใต้ความดีแล้วได้ดีปะนี้ก็สร้างมัน ขันมาอยู่ใต้ความดีแล้วเป็นถาดมันที่เขาน่ะให้ บ่ทันเบิดน้ำตาเรา ขันอยู่เหนือความดีนั่นน้ำตาบ่มีแห้ง เหือด เบิดได้ นั่นให้ใส่มันจังซั่น อย่าให้มันใส่เฮานี่ล่ะ ธรรมะที่พระศาสดาท่านสอนย่อๆอย่างสิคือให้มาเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ซะ ว่าสิเปลี่ยนได้อยู่กับเบื้องที่แต่มันเปลี่ยนอยู่หันเลย มันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายมันพัดผาดจากดงให้เบื้องอยู่นี่ ว่าให้ไปเบื้องดินฟ้าอากาศทำที่คนดูคนเห็น มันก็เห็นน้ำเฮาอยู่เสมอนี่ตัวคือว่าเนี่ย เกิดว่าแหละพระกันหัว ตายไปพระกันไหายอยู่เพราะมันนั่น ควรสิหูได้เห็นในชีวิตนี่ก็ยังบ่พากันหูยังบ่พากันเห็น แต่มันจมอยู่ในดินในหญ้ากับของใครแน่เว้ยมันมีอยู่เสมอนี่ มือนี่ก็สิมีอยู่มันมีอยู่เสมอหั่นแล้ว อันนี้น่ะเพิ่นว่าธรรมควรรู้ควรเห็นพระศาสดาบ่แสดงธรรมะ บ่แสดงหอดพญาครุฑพญานาคเทวราอารักษ์อินทร์พรหมยมยักษ์หยังหรอก แสดงให้เห็นธรรมที่ควรรู้ควรเห็น มันน่าสิเห็นได้มันน่าสิรู้ได้ ส่วนทางนอกก็เป็นอย่างนั้น ส่วนทางในเขาคือกันร่างกายเขาคือกันนี่ เกสาโลมานาขาทันตาตาโจนี่แหละ มันก็เห็นได้อยู่สันตัว แต่ก่อนเราก็สิใหญ่กว่านี้ว่าก็สิน้อยอีกตัวผมก็จะสั้นงอกกว่าแต่ก่อนมันก็หันงอกว่าจังสี่ตัวมันน่ะเปลี่ยนว่าจังสี่ตัว ก็เห็นอยู่ตัวละมนหรือบ่เห็นบ่ ก็หูอยู่ตัวมน ควรหูไรอยู่ตัวควรเห็นไรอยู่ตัวกันว่าพิจารณาแหละ กันนำมาเบิ่งมาเพ่งมาพิจารณาอยู่เห็น แท้ๆแต่พระพุทธเจ้าเห็นว่าแล้วคนยังบอกเว้ยคนเห็นว่าบ่เห็นแล้วก็ไข่เนี่ยบอก สาวกก็หลายหมื่นหลายแสนเนี่ย คันสนใจเบิ่งน่ะก็เป็นหยังนั่นนะ มันเป็นอย่างสั้นเลยธรรมะมันเป็นอย่างสั้น อยู่ในโลกนี่ละ คนให้หูจักโลกอันนี้ อยู่ในโลก ให้หูจักโลกอันนี้ อย่าอยู่ใต้โลกอันนี้ อยู่ในโลกนี้เอาความรู้ในโลกนี้ พระศาสดาตรัสว่าโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลก อยู่ในโลกกับบ่ติดโลก อยู่ในความฮักกับบ่ติดความฮัก อยู่ในความสร้างกับบ่ติดความสร้างอยู่ในโลกกับบ่ติดโลก เอามาเว้าไล่เอามาว่าไล่เว้าธรรมดาว่าธรรมดาเฮานี่แหละ นั่น พระเพิ่นสอนเดินตัว ความเว้าให้เป็นอัตตาอยู่ว่าข่อยว่าเจ้าของข่อยของเจ้าอยู่ ใจหังเป็นอนัตตาอยู่เศร้าสิว่าจังไดล่ะ เอามาเว้าน้ำเล็กน้อยม้วนนึง เอาเว้ากับผู้ใหญ่ อันนี้เอาเรื่องผู้ใหญ่ไปบอกกับเด็กน้อยเอาเรื่องเด็กน้อยไปบอกกับผู้ใหญ่สมตัวกันแล้วบ่ฮู้จักล่ะ นั่น สมมุตินี่ก็ใส่ของเด็กน้อยมาใส่กัน ใส่ได้ของข่อยของเจ้าของกูของมึงก็ว่าได้อยู่ แต่ว่าด้านภายในจิตใจของคือธรรมะเป็นอนัตตา ให้มีหลักจังซั่น เอาหยังเป็นหลักเพิ่นว่าเอาธรรมะเป็นหลัก การประพฤติปฏิบัติในโลกเอาหยังเป็นหลักเอาเจ้าของเป็นหลักบ่แม่นเอาธรรมะเป็นหลัก คันเอาเจ้าของเป็นหลักมันก็เลยมักเจ้าของเท่านั้นแล้ว คันเอาผู้อื่นเป็นหลักก็เลยมักผู้อื่นเท่านั้นตัว มักเท่าแน่มักผู้อื่นแน่มันบ่เป็นธรรมะ อันธรรมะมันบ่ไปน้ำไผมันไปความจริงของมันจังซั่น ไผสิให้ก็บ่ฮู้ซ่าไผสิหัวก็บ่ฮู้ซ่าเด้สั่นก็บ่เป็นธรรมะสั่นก็บ่เป็นความจริง แล้วเฮามาพิจารณากันมาดูเท่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว มันก็ถูกต้อง อยู่ก็ถูกต้องนึกคิดก็ถูกต้องไปมาก็ถูกต้องการอยู่การไปก็ถูกต้อง มันก็ถูกต้องอยู่แหละแล้วก็ควรเห็นพระพุทธเจ้าว่าควรเห็น ควรนี่ควรพิจารณา มันเป็นหยังแล้วมันจึงทุกข์ มันโมโหเท่านั้นแล้ว มันโมโหต้นปลายสาเหตุมัน นี่คือความหลง ขันโมโหต้นปลายสาเหตุมันก็เกิดความอยากกันเนี่ย เกิดตัณหา จะสร้างสมุทัยขึ้น ทุกข์ก็เกิดขึ้นมาจังซั่นแล้ว ของเอาฟืนมาร่วมกันก็ขีดไม่ไฟใส่บ่ให้มันมีห่อนที่จังไหนเดา มันก็เป็นไฟขึ้นจังซั่นแล้วหมู่นี่คือตัวสมุทัยขันดูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละมันก็ศีล เกิดบ่นี้ธรรมมันเกิดบ่นี้เนี่ยพระนายพระกันเตรียมตัวไว้ พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเพิ่นเตรียมตัวไว้ บ่ต้องห่วงหยังมากมายหรอก เพ่งแต่พุ่นละ เพ่งแต่ความไม่มีโลกความไม่มีภัย นิพพานะปัจจโยโหตุ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน นิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน คันเป็นปัจจัยต่อพระนิพพานก็เพ่งแต่บนมันว่างเพ่งแต่บนมันสุดเพ่งแต่บนมันเบิด เพ่งแต่บนมันมีเหตุเดียว เพ่งแต่บนสุขบนศูนย์บนว่างเพ่งแต่บนหันเนี่ยเพ่งที่ตัวมีเล่ามีเขามีตัวมีตนนั่นแหละ มันเพ่งเขาให้เป็นปัจจัย ให้ท่านก็ขอเป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน รักษาศีลก็เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ฟังเทศน์ก็เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ท่านยังเกินขอให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน หากว่าไปเพ่งแต่พระนิพพานมือเฮา เพ่งว่าเล่าเพ่งว่าเขาเพ่งสุปทานอยู่บ่เศร้าจะเกลือแล้วมันว่าเป็นปัจจัยทีละ ให้มันเป็นอย่างนั้น กันเขามาเฮ็ดให้เฮากันว่าของของเฮา มันบ่แม่นของเฮาหรอก แม่นใจมันสิว่าแม่นอยู่กับคมมันไปไว้แต่ตัว คือกันเนี่ยเด็กน้อยมันย่านนั่น มันย่านเอาไปมาพ่อแม่ก็ย่านนำดอก สิไปว่าย่านคือเด็กน้อยมันสิมีบนเพิ่งบ่ ย่านมันยังพออยู่นี่บ่ย่านมันดอก มันบ่มีผีดอกมันบ่มีนั่นมีดอกแค่พ่อก็ย่านคือกันล่ะ แต่ห่างปราบมันน้อยเด็กน้อยบ่ให้มันย่านมันกระทุนจนตัว แม่นด้วยล่ะผีตัวพ่อก็ย่านคือกันมันแล่นทั้งลูกตัวพ่อมันสิมีบนอยู่บ่หมู่เนี่ย ห่วย นี่แหละคิดว่าเป็นไปเพิ่นให้เพ่งมันบ่ไหว มันก็เป็นอยู่ซั่นแล้วนั่นดูผู้ตัวว่าซั่น แม่นอยู่ ห่างบ่แม่นดอกสอนอยู่ทางในมันพูนเฮา อันนั้นของเฮาตัวมันบ่แม่น มันก็เข้าใจว่าแม่นอยู่ก็ฝืนมันบ่ไหวยังว่า มันไหลไปเหนือน้ำพุ่นยังว่า มันท่วนน้ำก็ยังว่าท่วนหัวใจเฮานี่แหละมุ่น ท่วนหัวใจเฮานี่แหละ พามันทุน สิแล่นน้ำมันไหนมันมีผู้เบิ่งจะเสือมีผู้เฝ้าบ้านบ่ เพิ่นน่ะนิพพานะปัจจโยโหตุเพิ่นน่ะบ่ต้องเพ่งหยังดอกบ่ต้องปรารถนาอิหยังใดๆ นั่น เพ่งแต่พระนิพพาน ส่วนภพส่วนศาสตร์ส่วนบุญกุศลทั้งหลายในโลกีวิสัยเนี่ยมันได้เองมันดอกแต่มันบ่ถึงผล นะ คือการก้าวสอยบวงล่ะ ขันมันบ่ถือรังตองมันก็ตกใส่ขี้ดินหั่นละมันบ่ไกลไปทางไหนหรอก สร้างบุญสร้างกุศลปรารถนาเป็นพรหมโยมยักษ์เป็นนั่นเป็นนี่บ่ปรารถนาหลายหรอก เพ่งแต่พระนิพพานผลโนดดอกเข้า หวังหมดหวังสิ้นหวังสงบระงับกันมันตกว่าสิมันก็ฮอดขี้ดินของเก่ามาแล้ว บ่ต้องปรารถนามันหรอกปรารถนาฮอดหัน อันนี้ก็คือการชั้นใด ภพชาติทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายห่างห่วงอะไรหลายแต่ได้ กันจากกันไปกันตายกันให้อาตมาว่าเนี่ยอยู่ มันงูนะจะให้ได้นะมันบ่ไปทางไหนหรอก มันจะไปทางไหน ขันมันยังมีภพมีศาสตร์อยู่มันสิมาของเก่าบ่ทันละมันบ่ไปหรอก อันพ่อแม่เลี้ยงมาอยู่มันไปกรุงเทพผลมันสิคือหอดพ่อแม่ผู้อื่นบ่มีหรอก มันคือหอดพ่อหอดแม่เฮาหั่นแล้ว ขันมาก็สิมาหาพ่อหาแม่เฮาเนี่ยก็มาหาเฮือนเฮาเนี่ย ขันไปอีกก็คิดว่าหอดเมืองอุบลก็สิคิดว่าหอดพ่อหอดแม่หั่นนี่คือหอดบ้านผู้อื่นบ่ เนี่ย ของมันยังอยู่นี่สิว่าจังได๋ ขันหมดลมหายใจเป็นมันตายไปศาสตร์ใดศาสตร์ใดก็สร้าง ยึดวิญญาณมันเกาะอยู่หันมันก็สิมาเกาะอยู่บนเก่าบ่หันแล้ว ย่านที่มันหลายโพดแล้วแต่มาว่านี่สิหายน้ำลาย ฮะ เอาไปคิดบ้างดูสัตเตกมังวิปัสสติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เดี๋ยวปนี้ต่างๆกันบ่ไปทางไหนหรอก วนไปวนมาอยู่หันแล้วขันมีภพมีชาติแต่น่ะ มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาเท่านั้นแล้วเฮาบ่ฮู้จัก บ่ไปทางไหนในวัฏฏะสงสารนี่ บ่ไปทางไหนหรอกอยู่หันแล้ว กลับไปกลับมาอยู่หันแล้วมันบ่ไปทางไหนหรอก คือกันกับม่วงหันแล้ว ซอยเสดังตองเขาบ่ถือหลุยลงโต๊ะขี้ดินเนี่ยตุ่มหันแล้วมันบ่ไกลไปทางไหนหรอก มันอยู่หันแล้ว จังว่าพระศาสดาเพิ่นสอนว่า นิพพานะปัจจโยโหตุเพิ่นว่า ให้เพ่งใส่พระนิพพานโลดเถิด นั่นแหละส่วนใหญ่มันว่าเอาให้มันได้พยายามให้มันได้ บ่ถือลังตองเหรอสิลงใส่ขี้ดินนั่นแหละมันบ่ไปทางไหนหรอก มันเกี่ยวมานี่แหละบ่ไปทางไหน นี่แหละให้มาเปลี่ยนความรู้สึกอย่างนี้ คันมาเปลี่ยนความรู้สึกอย่างนี้แหละสบาย สบายหลายเปลี่ยนซะ ให้มันรู้ซะให้มันเห็นซะ นี่คือธรรมที่คนดูคนเห็น คันมารู้นี่เห็นนี่มันสิไปใส่เนี่ยศีลก็เกิดนี่ธรรมก็เกิดนี่เท่านั้นตัว มันเป็นอื่นไกลอย่างไรหมู่นี่ให้เราพิจารณามาทำความรู้สึกใหม่ ถ้ามาทำความรู้สึกใหม่ก็เห็นซ้ำว่า ใบไม้ต้นไม้ มันแก่มันแห้งมันก็โลนลงไปจังซั่นแหละ นั่น มันโดนมันก็โป่งขึ้นมาซั่นแหละ สิไปไหน้ำใบไม้โดนมันสิทนไหบ่สิไปหัวน้ำใบไม้มันโป่งขึ้นมันสิทนเป็นบ้าบ่ มันนั่นเป็นอยู่เพราะปนี้แล้วมู่นี่แต่เราคิดได้จังสีมันก็สบาย เป็นธรรมดา ภพนี่คือกันภพหน้าคือกันภพไรคือกันมันเป็นอย่างที่ อันนี้รู้เมื่อหากว่าเราศึกษาธรรมะรู้แจ้ง เปลี่ยนความรู้สึกได้จังสี่ มันก็สบาย เมื่อมันมีเหตุมีปัจจัยอยู่มันกลับมาจนได้ บ่ต้องสงสัยมัน แต่ว่าสำคัญ ข้อสำคัญก็คือเรามีชีวิตอยู่นี่แหละสำคัญหลาย สำคัญแต่ในเมื่อมีชีวิตอยู่ปัจจุบันธรรมะ ปัจจุบันที่เรามีอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว ผลมันก็อยู่เดี๋ยวนี้ ให้เกิดมาเป็นยังไงสุมือนี่นี่แหละคือผลมัน นั่นคือผลมีสุขอย่างไรมีทุกข์อย่างไรเป็นอย่างปัจจุบันนี้แหละคือผล มันเกิดมาจากอดีตอยู่แล้ว เมื่อเขามีผลแล้วเขาจะมีปัญญาจากนี้อีกต่อไปอนาคต มันจะเป็นเหตุต่ออนาคตอีกต่อไปนี่ แล้วก็มาสร้างเหตุในปัจจุบันนี้อีก นั่น อนาคตมันก็เป็นผลต่อไปอีกคือกัน ภพนี้คือกันภพหน้าคือกันให้พากันเข้าใจอย่างนั้น การฟังธรรมะให้มาแก้ความสงสัย มาแก้ความเห็นมาแก้ความเป็นไปจังซี่ มันก็สิหมดสงสัยเมื่อหมดสงสัยมันสิหมดทุกข์ มันจะบริสร้างกิเลสตัณหาขึ้นมา แล้วขันนี้อีหยัง เกิดขึ้นมาภายในตัวเจ้าของหรือภายในจิตเจ้าของ ภายในใจเจ้าของ มันจะเกิดอารมณ์ที่บ่ชอบใจขึ้นมา เฮาก็สิบ่ทุกข์ เพราะเรารู้จักเปลี่ยนแปลงของมัน มันจะเกิดอารมณ์ที่ชอบใจขึ้นมาเฮาก็บ่มัวเมา เพราะเรารู้จักทางที่ระบายมันออก ตามสมควรของมัน เอาไว้แต่ก็พอดีพอดี นี่คือผู้รู้จักเปลี่ยนแปลง รู้จักแก้ไขคือธรรมะ รู้จักเปลี่ยนอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ รู้จักภายในก็รู้จักอารมณ์ภายนอก บ่จิตทางนอกก็บ่จิตทางใน เบิ่งทางในกับทางนอกก็คือกันหมด บ่ได้แปลกกันอิหยังบาดนี้มันก็คือกัน ที่นี่ เฮาสิอยู่ไปโดยตามธรรมชาติคือความสงบ แม่นถูกนินทาเฮาก็สงบอยู่ แม่นถูกสรรเสริญเฮาก็สงบอยู่ เอาละบาดนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้น บ่ได้ไปนำไผละบาดนี้ เป็นอิสระ รู้เท่าสิ่งทั้งสองข้างแล้วก็เฮาก็สบาย บ่แวะข้างนั้นบ่แวะข้างนี้นี่คือว่าความมีสุขนี่คือว่าความสงบ อยู่เหนือสิ่งใดๆทั้งหลายอยู่เหนือดีเหนือชั่ว อยู่นอกเหตุเหนือผลนอกเกิดเหนือตาย นั่น เป็นคนเกิดมาในโลกอยู่นอกโลก อยู่เหนือโลกรู้แจ้งโลก นี่ รู้ได้จังสี่พระศาสดาสอนอย่างนี้พระศาสดาท่านมุ่งอย่างนี้ บ่แม่นมุ่งให้คนทุกข์มุ่งให้คนมีความสงบมุ่งให้มีความรู้เท่าให้เกิดปัญญา นี่ดีว่าธรรมะให้รู้จักธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ ถ้ายังมันมีอยู่ในโลกมันก็เป็นธรรมชาติอยู่จังสี่เอง บ่ต้องสงสัยดอก มันอยู่บนไหนมันก็เกี่ยวมาบนหันน่ะมันบ่ไปทางไหนดอก อย่าเสียประกันสงสัยมันเรื่องมื้อนี้ ขอสำคัญในเมื่อมีชีวิตอยู่นี่น่ะสำคัญมากที่สุด เดี๋ยวให้สร้าง ทำจิตใจให้สม่ำเสมอได้ แบ่งไว้ แยกไว้เป็นส่วนไว้ ถึงข้าวมันเป็นมาเฮาก็แบ่งให้เขาแล้วส่วนนั้นยกสหันส่วนนี้ยกสบาย คือกันเขาแบ่งของใหม่ลูกเขานั่นแหละ คนนั้นให้ส่วนนั้นคนนี้ให้ส่วนนี้ให้คนในส่วนในส่วนในส่วนในหมดเดี๋ยวเขาก็สบาย ให้เขาไว้แล้ว แม่นเฮาสิบ่ลมหายใจเมื่อใดก็แล้วเนี่ยคือมันแล้วเนี่ยของแล้ว มีพระศาสดาสอนไว้ซะให้มันรู้จักตายก่อนตาย ให้ตายซะก่อนตาย เพิ่นว่าจังซั่น ให้มันแล้วซะก่อนแล้ว เดี๋ยวมันก็จังสบาย ให้มันแตกก่อนแตก ให้มันหมดก่อนหมดซะมันก็สบาย นี่พระศาสดามุ่งสอนอย่างนี้สอนธรรมะ ถึงเป็นฟังไปห้อยกับพันกันกระซัง ถ้าบ่รู้เรื่องสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็แก้ทุกข์บ่ได้ สงบบ่ได้บ่เห็นธรรมะ เห็นธรรมะที่พระศาสดาสอนจังซี่ให้รู้เรื่องจังซี่ รู้จักแก้ไขมันอย่างนี้เรียกว่าธรรมะ ความรู้สึกอย่างนี้แหละจะบรรเทาความทุกข์ทั้งหลาย บรรเทาความเดือดร้อนทั้งหลาย ผู้ใดมีประโยชน์พยายาม มีความเพียรมีความอดทน มีความฝึกฝนมีความเพ่งมีความเจริญให้มากทำให้มันมาก เจริญให้มาก ผู้นั้นแหละที่มีความสงบผู้นั้นแหละที่มีความระงับ อยู่ในสถานที่อันไหนก็บ่ทุกข์ แม่นที่หนุ่มก็บ่ทุกข์แม่นที่เฒ่าก็บ่ทุกข์ แม่นที่จังไหนก็บ่มีความทุกข์ทำงานประเภทใดก็บ่ทุกข์ เพราะใจถึงที่มันหมดทุกข์มันถึงที่มันสงบแล้วมันบ่มีทุกข์ มันเป็นเรื่องของจังซี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติหรือธรรมดา มีพระศาสดาเปลี่ยนความรู้สึกอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมะ เมื่อจิตใจเป็นธรรมะเป็นต้นธรรมะก็เขาอยู่ในใจของเขา เมื่อใจเป็นอย่างนี้ธรรมะก็เป็นอย่างนั้นเมื่อธรรมะอย่างนี้ก็เป็นไปอย่างนั้น อยู่จังซี่ คือน้ำกับใบบัว ใบบัวอยู่กับน้ำน้ำอยู่กับใบบัว ถูกกับอยู่มันก็เสื่อมสาบกันนั่นเป็นเรื่องของจังซี่ อันนี้เป็นเรื่องของ ผู้ประพฤติปฏิบัติมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาใหม่ ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจตัง เอาให้บ่ได้ เอาให้บ่เป็น เห็นเฉพาะเจ้าของ ฉะนั้นถึงว่ายากก็เป็นของยากถึงว่าง่ายก็เป็นของง่าย ถ้าผู้เอาไปพิจารณาเห็นจุดเดียวเป็นต้นก็เห็นในหลายจุดเห็นทุกจุด เห็นความเกิดอันเดียวก็คืออันเดียวเห็นความตายอันเดียวก็เห็นหมด มันเป็นเรื่องของจังสันคือความจริง อันนี้แหละเป็นศาสนธรรมคำสั่งสอน ที่พระศาสดาท่านสอนท่านมุ่งประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย ให้มีความพ้นทุกข์ถึงความสงบระงับ บ่แม่นตายไปแล้วพ้นเดี๋ยวนี้แล้ว พ้นในปัจจุบันนี้ พ้นในความรู้สึกนึกคิดอันนี้ พ้นในชีวิตอันนี้ พ้นในความรู้สึกอันนี้ที่เกิดภายในจิตของเรานี้ นี่นั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขอยู่ที่ไหนใดก็เป็นสุขเป็นคนที่ปราศจากโทษ เป็นอิสระ ใจสว่างสวายใจสงบระงับ มันเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์มันออกจากขีเมฆ หมดความเศร้าหมดความหมอง นั่นผู้มีจิตใจอันเกษมสุข สงบระงับเกิดธรรมะของพระบรมศาสดาของเรา อันนี้แหละเอาไปพินิจพิจารณา ญาติโยมเราทั้งหลายเอาพิจารณาให้มันเห็นให้มันเป็น มีความทุกข์ไปพิจารณาให้มันบรรเทาทุกข์หลายให้มันหน่อยลงไปหน่อยให้มันหมด อันนี้สั่งเอาไปเอามั่น เอาประกันพินิจพิจารณาประกันไปเจริญ ให้มันมีให้มันเป็นขึ้นในจิตสันดานของตนทุกคน เอาเดี๋ยวว่างอะไร